อ่ะมาอยู่ผมไม่ได้เรียนกันในเกมที่มีชื่อว่า Stardew Valley part ที่สามที่ห้ากันแล้วซึ่ง part นี้เนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรกันดี เรามาดูนี่กันก่อนนี่เลยปฏิทินเหมือนว่า part นี้จะเป็น part สุดท้ายของฤดูนี้แล้วว่ะ spring ให้เพื่อนลาก่อน spring year สองซึ่งฤดูต่อไปจะกลายเป็น summer หรือเปล่าวะเฮ้ย summer ว่ะอืมใช่ยี่สิบห้า วันเกิดพีแอร์แล้วก็วันเกิดเอมิลี่ได้เลยถือเราดูดวงพี่ก็อากาศให้เพื่อนพวกนี้สดใสเหมือนเดิมไอ้ส่วนเรื่องดวงอ่ะขอที่ดีเลย ยัดขี้ดวงดีตลอด happy แล้วโกวันนี้ดวงดีโคตรออกมาแล้วเฮลี่สวัสดีครับวันนี้ผมดวงดีด้วยแต่ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันดีอะนะเดี๋ยวขอคิดดูก่อนว่าจะทำอะไรกันดีเอ้ยหาโรบินใช่แล้วถึงเวลาทำ fish pond ผมไม่ลืมอยู่แล้วอ่ะให้เพื่อนวันเดย์พวกมึงอยู่ดีกินดีปะวะหลังจากทักทายเสร็จมาทำอะไรกันต่อดีเฮ้ยต้นไม้ hardwood เอามานี่ กูขาดมันไม่ได้อืมอืมอืม เว็บเอามึงด้วยอืมอืมมานี่ถึงเวลาใส่ของแวบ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 ป้าป้าป้าแล้วก็ต้องไม่ลืมนี่ใส่พวกแร่ไปด้วยเรามีของตกแต่งแต่ยังไม่ได้วางเลยอืม นี่นี่ นี่โอ้สวยงามว่ะแล้วก็ตรงนี้เฮ้ยแค่โซนดอกไม้ส่วนในตัวใหญ่ตัวนี้ขอไว้ข้างนอกแล้วกันอืมเอาไว้ตรงไหนดีเอาไว้ตรงนี้อ่าหุ่นไล่กาคนละแบบกูมีครบยังวะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะวันนี้วันพฤหัสอืมใช่ไปซื้อปุ๋ยกันดีกว่าเรามีแผนการในการซื้อปุ๋ยอยู่ แล้วก็วางไว้นี่เอาปุ๋ยมาใส่วึบฮัลโหลสลามวันเดย์นี่เอามาไข่สลามเนี่ยของดีเลยเดี๋ยวขอนี่ก่อนปึ๊บ มันถึงเวลาของผมแล้วว่ะนี่ผมเตรียมวันนี้มา star fruit พร้อมกับนี่เลยเค้กอีกสี่อันมันถึงเวลาไปจัดวางกันแล้วสวัสดีครับเออมันต้องจัดวางไงวะนี่อ่ะ ถูกปะวะผมว่าถูกเลยเอาจริงใส่แม่งเลยแล้วกัน เฮ้ยมันจะกินเอ้ย เรียบร้อยตอนนี้เนี่ยไม้ผมหมดแล้ววะนะเหลือสิบสามมันเองยัดแค่โคตรน้อยแต่ไม่ต้องห่วงว่ะเดี๋ยวเราตัดเพิ่มขอดูข้างล่างก่อนว่าพื้นที่มันเคลียร์หรือเปล่าหากพื้นที่ไม่เคลียร์เนี่ยเราจะปลูกไม่ได้ไม่ใช่ปลูกไม่ได้เราจะสร้างไม่ได้อืมเฮ้ยเคลียร์ว่ะป่ะถือว่าเราลุยกันแล้วเดี๋ยวเราวันไหนกูดวงซวยกูจะเคลียร์ให้หมดป่าเลยชิบหายพวกมึงเนี่ยเฮ้ยโรบินผมมาหาแล้วสวัสดีครับพอตักฟาร์ม building fish pond build เลยโยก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 นี่ตรงนี้อืมไว้ไหนดี อืมมุมนี้จะมีที่เดินปะวะเฮ้ยมีอยู่นี่หว่าเอาเลย โอ้ ขอบคุณครับเฮ้ยเซบาสเตียนวันเดย์ซื้ออะไรดี winter table เฮ้ยสวยเนี่ย house plant มีแล้วเอาจริงเก็บตังค์ดีกว่าอืมไปละเอาจริงผมคิดว่าการลงเหมืองเรื่อยๆเนี่ยอาจจะดูน่าเบื่อไปหน่อยแต่ว่ามันจำเป็นอะนะเพราะตอนนี้หินผมเนี่ยจากสองร้อยกว่าอืมเหลือสิบสี่แล้วส่วนไม้เหลือสิบสามเหล็กอะไรต่างๆก็หมดแล้วด้วยถ่านก็ใช้โคตรเยอะเลยการลงเหมืองไม่เลยสำคัญอืมจับ catfish สามตัวได้แต่มันว่า catfish ต้องจับตอนฝนตกว่ะชิบหายแล้วกูมามาถึงเวลากูมาซื้ออะไรวะเออนั่นดิโอ้แต่สวยเอามานี่เอามาสามเลยเอามาสามเลยเฮ้ยมึงมึงมึงกูต้องการมึงผมครับไว้เจอกันวิ่ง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 โอเคป่ะมันถึงว่าอ่ะ เดี๋ยวก่อนป้าแพมหายไปไหนวะอ้าวเชี่ยรู้สึกเหมือนว่าวันนี้ป้าแพมจะไม่อยู่ อืมใช่แล้วป้าแพมไม่อยู่วันนี้โอ้โหเคว้งเลยกู ไอ้นี่คืออะไรอื Ancient Seed มันคืออะไรวะอะไรคือ Ancient Seed วะเนี่ยเปียเพื่อนอย่าเพิ่งหยุดขายกูขอซื้อของก่อนขอตุนไว้ร้อยหนึ่งแล้วกันว่าแต่เออไอสองอันนี้มันใช้ร่วมกันได้หรือเปล่า Speed Grow กับอันนี้ถ้า Quality Fertilizer ใช้ร่วมกับ Speed Grow ได้เนี่ยโคตรดีเลยนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าใช้ร่วมกันได้หรือเปล่าเอาเป็นว่าไปกันดีกว่าเฮ้ยอาบิเกลสวัสดีครับชอบชีสเปล่าอาบิเกลชอบ ให้ผมผ่านหน่อยขอบคุณครับหากถามว่าทำอะไรกันดีเอานี่ไปปลูก Ancient Seed อยากรู้ว่าคืออะไรเขาว่ากันว่าน่าจะของดีว่ะน่าจะของดีมากๆด้วยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนมึงหยุดเลยมาที่นี่ อ่าเชี่ยใช่มึงจริงด้วย แจ็คพอตแล้วกูอืมอืมอืมกูใส่แม่งเลยเฮ้ยเดี๋ยวมึงรอกูก่อนเดี๋ยวกูกลับมาหากูมีงานใหญ่ต้องทำว่ะมาแล้วเออปลูกไว้ซ้ายบนเลย Speed Grow ใส่ยังวะเหมือนจะใส่แล้วด้วย นี่ อยู่ตรงนี้กูรดน้ำซ้ำด้วยไว้เจอกันว่ะอยู่ดีๆก็มีของดีนี่และแล้วผมก็มาถึงเวลาตัดต้นไม้ลุยเลยเราจะเคลียร์ให้หมดแม่งเลยแล้วกัน ไหนๆวันนี้ก็ว่างแล้ว mahogany seed มาด้วย นี่ ป่า hardwood วันนี้มึงเป็นของกูแล้วว่ะเมื่อว่า hardwood จะพอแล้วด้วยนะพรุ่งนี้ไปใส่เรือกันดีกว่า ว่าแต่ข้างล่างนี้จะทำอะไรกันดีเฮ้ยจริงๆทำเป็นสวนเพิ่มได้เนี่ยเออใช่เราปลูกผักเพิ่มได้เฮ้ยมามันเยอะจังวะแม่งเอ้ยใครมันปลูกเยอะแยะเนี่ย อ๋อกูเองนี่หว่าสวนก็สวนกูอือ ตอนนี้กี่โมงแล้ววะแม่งเอ้ยจะสี่ทุ่มแล้วอ่ะยังตัดไม้ได้ไม่เท่าไหร่เลยแม่งจะสี่ทุ่มแล้วไว้แล้วเกินเอาจริงเนี่ยสวนเราคือสวนสี่มุมผมคิดว่าจะทำเป็นสวนสี่ฤดูก็คือมันมีซ้ายบนขวาบนซ้ายล่างขวาล่างซึ่งจริงแล้วมันไม่ใช่สี่ฤดูหรอกมันจะเป็นสี่โทนมากกว่า อ่าพื้นแต่ละที่จะไม่เหมือนกันเลยเป็นไงคนน่าสนใจเลยดิคอนเซปต์กูอย่างเท่ก่อนอื่นขอกูเคลียร์ทีละจุดก่อนโอ้ผีเสื้อสวยจังเลย ประมาณนี้ดีกว่าปะปลูกต้นไม้คืนปลูกแค่ฝั่งซ้ายเท่านั้นนะเรียบร้อยปะฟาบิโอมาถึงเวลาของเราแล้วว่ะกลับบ้านกันอือหือกลับมาเจออะไรบ้างวะเนี่ยกูเข้าบ้านมาแล้วปะเฮ้ยนอนทันปะวะอืมอยากใส่เฟอร์นิเจอร์ก่อนเฮ้ยขอลองว่าผมว่าทันพื้นนี่โอ้ยเปอร์นี้ เฮ้อเฮ้อโอ้โคตรดีถึงเวลาเข้านอนฝันดีครับนี่ได้มาหมื่นหนึ่งรู้สึกว่าตอนนี้เบสหมื่นหนึ่งแล้วว่ะโอเคเฮ้ยมาแล้ววันต่อไปวันนี้วันเกิดของปีเอเป็นวันศุกร์ได้เลยว่ะแต่คนดูพยากรณ์อากาศก่อนไอ้เพิ่มวันนี้สดใสเหมือนเดิมว่ะส่วนเรื่องดวงอือยัดเคดวงดีอีกแล้วไม่พลาดไม่พลาดวันนี้ไม่พลาดวันนี้กูจะไปให้ได้เฮลี่สวัสดีครับ อาหารเช้าไข่ดาวขอบคุณฮะไว้เจอกันเฮลี่ถึงเวลาผมทำงานดูจดหมายจากลีนัทให้ catfish ลงมาหนึ่งตัวให้ขอบคุณมึงมากเลยกูขายแม่งรู้สึกว่าตอนนี้ฐานเราเริ่มหมดแล้วด้วยโอ้ไม่นะถึงเวลาลงเหมืองของจริงว่ะฟาบิโอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำผึ้งก็มาเก็บเกี่ยวน้ำผึ้งเลยน่าจะเป็นน้ำผึ้งสุดท้ายของฤดูนี้แล้วไม่เป็นไรฤดูหน้ายังมีอยู่ไอ้เพื่อนวันเดย์ เป็นไงบ้าง hardwood ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูแลหา slime สวัสดีครับนี่เว็บเก็บมาเลยรดน้ำให้ด้วยซึ่งมีคนบอกว่าไข่ slime เนี่ยขายราคาดีไอ้พวกมึงอะทำตังค์เฮ้ยเฮ้ยเมียวไอ้นี่นอนสบายอีกแล้วฤดูนี้จะหายไปแล้วนะเว้ยฤดูหน้าจะร้อนนิดหน่อย เข้ามาถึงเวลาเก็บเกี่ยว รอพวกมึงโตทั้งหมดว่ะแล้วก็เข้ามาในนี้ด้วยนี่ผมเตรียมของมาแล้ว รอบนี้ผมไม่พลาดเราจะปูแถวนี้ให้หมดก่อนละกัน เออผมเตรียมมาดีเตรียมมาอย่างเยอะเลยนี่ ซึ่งจะบอกให้ว่าไม้ที่ผมตัดมากลายเป็นอันนี้หมดแล้วใช่หากถามว่าทำไมยังไม่ใส่ไวน์นี่เลยผมจะเก็บอันนี้ไว้ก่อนนะวันนี้วันเกิดปีแอร์ซึ่งผมจะไม่พลาดแน่นอนหาปีแอร์เสร็จปุ๊บเราจะขึ้นไปหาป้าแพมเลยมาดู quest หน่อย อืมคืออะไรวะเนี่ยปูอ่ะรับมาปีแอร์เพื่อนมาหาแล้ว Happy Birthday สุขสันต์วันเกิด นี่รับชีสไปของขวัญปอยเปิดเป็นไงบ้างเฮ้ยพื้นไม้นี่สวยเอามาเลยพื้นไม้สองอันนี้ ขอสามตัวนี้มันเหมือนพื้นถ้ำเลยว่ะเฮ้ยแต่เอามาก็ได้เอามาสักสองอันไว้เจอกันว่ะเอมิลี่สวัสดีครับเอาชีสไป ไว้เจอกันพรุ่งนี้วันเกิดคุณนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนวันศุกร์มีของอยากจะซื้ออย่างหนึ่งถ้างั้นเรามีแปดหมื่นเลยนี่หว่าเรามีเยอะมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยเก็บไปถึงแสนอัปเกรดบ้านกันดีกว่าไอ้เข้ามาเพื่อนเอ้ยกูมาหามึงแล้ว มึงรู้ไหมกูจะมาซื้ออะไรอ่ะ มาก็ชีสมาให้อืม Iridium Sprinkler รับมา Star Drop จริงๆก็อยากจะซื้อแต่ขอเก็บตังค์ก่อนละกันเฮ้ยหรือซื้อไปเลยว่ะ เดี๋ยวค่อยละกันยังไงมันก็ขายตลอดอยู่แล้วถามว่าทำไมผมถึงซื้อ Iridium Sprinkler ในเมื่อเรา craft ได้เออมันใช้แบตเตอรี่อะนะผมไม่อยากใช้แบตเตอรี่เลยอยากเก็บแบตเตอรี่ไว้ก่อนก็เลยขอซื้อมาแค่หมื่นเดียวเองวันหนึ่งก็หาได้แล้วไงล่ะมึงใช้ตังค์ฟุ่มเฟือยไหมล่ะไอ้โบมึงควรประหยัดตังค์บ้างไอ้ยิบหายเนี่ยค่ารถบัสมึงก็เสียเว้ย เอามานี่ป้าแพมครับผมมอบให้ป่ะลุยกันเลย โอ้โหและแล้วผมก็มาถึงที่นี่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแซนดี้ขายอะไรป่ะวันนี้เดี๋ยวขอไปดูแป๊บแซนดี้มีอะไรขายหรือเปล่าเหมือนจะขายเสื้อตัวนี้ว่ะ light blue เออซื้อมาก็ได้อยากใส่ผมใหญ่ซื้อมาใส่เสื้อเลยแม่งไม่เข้ากับกูเลยว่ะไม่เป็นไรใส่ไว้ให้เท่ดี แซนดี้นี่ผมให้ชีส ไว้เจอกันครับเอาจริงผมควรเอาชีสติดตัวไว้เพราะว่าชีสเนี่ยคือของดีที่ทุกคนชอบยกเว้นวินเซนต์ว่ะ วินเซนต์แม่งดื้อผมมาแล้วสวัสดีครับกูลงเลย เมื่อกี้เหมือนดวงจะซวยด้วยตีให้อย่าโยกกู ผมต้องการไอ้นี่สิ่งที่เรียกว่า spicy eel เฮ้ยแมงปอทอดเฮ้ยกูต้องการ spicy eel มึงบินมาให้กูฆ่าเดี๋ยวนี้ทำไมผมไม่ซื้อมาเองวะนั่นดิแล้วกูจะหาหลุมเจอไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันต้องอยู่ไหนสักที่หนึ่งแน่นอนอันนี้เจอไม่อันนี้ป้าบอ่ากูลงมาแล้วเอาหินมาด้วยเราขาดแคลนหินอย่างมากเลยนะเฮ้ย spicy eel มาให้กูไม่มี slime จงตายจงตาย spicy eel มาให้กูมาให้กูไอ้สัตว์ไม่มีเฮ้ย Master Slayer Gold ครบแล้วไปหากิวเพื่อรับของรางวัล เอาซะแล้วผมจะได้ของรางวัลแล้วอ่ะเอาจริงวันนี้ดวงดีอยากไปหาคลินแต่ลืมไปว่านี่วันศุกร์อะนะวันศุกร์ไปหาคลินไม่ได้เฮ้ยเจอเพชรว่ะโอ้โหเจอเพชรแล้วอืมอืมเอามานี่ตอนนี้อยู่ชั้นที่สิบแล้วเอาจริงเหมือนที่ผมเคยพูดเลยวันไหนที่ดวงดีแม่งเหมือนจะดวงไม่ดีเลยนะเจอกล่องมาเลยโอ้โหหมวกสีแดงและ cowboy hat หากจำไม่ผิดผมมี blue cowboy hat แล้วใส่แม่งเลยละกัน แม่งเอ้ยโคตรไม่เข้ากันเลยเสื้อกู ใครดีไซน์แฟชั่นให้มึงเนี่ยไอ้โบเราต้องการหินต้องการถ่านเยอะๆใช่เราขาดหินขาดถ่านเอามาให้กูเฮ้ยบันไดก็ต้องการเหมือนกันเฮ้ยเจอกล่องอีกแล้วเปิดเลยนี่ Energy Tonic คืออะไร คล้ายๆผงโปรตีนป่ะวะ โอ้โคตรดีเลยนี่หว่า ของเพิ่มเลือดเอาไปเก็บไว้ใช้ตอนที่เราไปที่ไหนไกลๆกันดีกว่าเฮ้ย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 อย่างนี้มึงคิดว่ากูจะพลาดเหรอวะฮะไอสัตว์โอกาสอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะเว้ยอืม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 ไอสัตว์วางกูวิ่งแล้วกูก็ดูอือไอ้เหี้ย โคตรคุ้มบ้านกูนี่อย่างรวยได้ clothes มาสามอันขายสองอันทำเสื้อหนึ่งอันดีกว่าเออจะได้มีเสื้อใส่แล้ว เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอมึงอะ ไปซีเอลมาบันไดมาก็ดีหากยังมีไปซีเอลเรากิน Miner Treat ก่อนละกันบวกขุดเหมืองเพิ่มขึ้น มันช่วยเหรอวะผมอยากเจอที่ warp กลับบ้านว่ะเออใช่ตัวแทน warp กลับบ้านหากผมได้มาเนี่ยเราอยู่ที่ทั้งวันเลย อืมใช่ผมวางแผนไว้แล้วได้โปรดให้กูเจอเหอะมีผู้ใหญ่ใจดีมามอบให้ไหมครับ อยากได้เหลือเกินเฮ้ย spicy ale แม่งเอ้ยกว่าจะมาไม่เป็นไรผมไม่ทำเวลาแล้วว่ะเก็บไว้ใช้ละกันโอ้ระเบิดไม่โดนกูด้วยเนี่ยไอ้ไอตัวปลอมมึงมึงกระโดดลงวู้ฮู้ล่วงลงมาห้าชั้นจัดว่าไม่ไกลไปกันต่อเอาจริงผมมาที่นี่กะว่าจะฟาร์มเหล็กด้วยนะแต่ว่าลืมไปผมเอาเหล็กเนี่ยไปข้าวระเบิดหมดเลยแม่งเอ้ยลืมตัว เฮ้ยไข่ไดโนเสาร์ผมต้องการไข่ไดโนเสาร์ได้โปรดให้กู drop ให้กูอืมให้มึง drop อะไรมาเนี่ยว่าจะเที่ยงคืนแล้วว่ะเวลาผ่านไปไวเหลือเกิน เฮ้ยมึงอ่ะ เฮ้ยกูขอ spicy ale อีกจานได้โปรดไปกลับบ้านกันดีกว่ามาแล้วฟาบิโอโอ้โหยายเคเคลียร์ของเยอะเลยกูเก็บแป๊บเข้าบ้านมาแล้วไปเก็บของก่อนนี่นี่เอ้ยมามึงอยู่กับกูเอ้ยมึงอืมเออมึงเก็บไปก็ได้เดี๋ยวค่อยหยิบเอาเอ้ยมึงอยู่กับกูดีแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาอันนี้มาหนึ่งอัน lollipop เอ้ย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  lollipop มาดีแล้ววิ่ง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 ทำเสื้อทำเสื้อ ผมไม่สนนะผมขอทำเสื้อใส่โค้ดไป นี่ลุยจะได้อะไรขึ้นมา ผมได้หมวกมาชิบหายโอ้โหโคตรติงตองเลยกูเก็บเลย ป้าป้าป้าอืมเอานี่มา กลับมาใส่เฮ้ยไม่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 เอาตัวนี้มาใส่ คิดถึงตัวนี้เหลือเกินว่ะไม่ได้ใส่นานฝันดีครับอุ้ยพูดถึงเรื่องเงินได้มาหมื่นแปดวันที่ยี่สิบเจ็ดมาแล้วนี่ปฏิทินวันเกิดเอมิลี่ได้ได้โปรดวันนี้กูขอดวงซวยได้ไหมอยากทำงานในฟาร์มบ้างพรุ่งนี้พยากรณ์เป็นไงอากาศสดใส แต่ไม่รู้อะกูขอดวงซวยอืมขอบคุณครับขอบคุณงามๆทำไมช่างใจดีเยี่ยงนี้โอเคเรามีพรมอันใหญ่อืมวางตัวนี้ไม่พอซะด้วยอืม ก็โอเคนะก็ไม่เลวเอ้ยเอาจริงมันก็สวยแล้วเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวผมขอลองใหม่อันนี้อันนี้อันนี้ โอเคดีเลยอันนี้ดีเลยบุพรมมันตรงนี้ถูกแล้วสีแดงอีกอันนึงไม่ต้องถาม โอ้โหจบจบอันนี้จบจริงออกมาแล้วจดหมายมาดูหน่อยในห้าร้อยคืออะไรวะเนี่ยจากรีวิทอ๋อเราเป็นส่วนหนึ่งของ community เขาเลยให้ของดีเรามาขอบคุณครับเพราะว่าเริ่มแย่แล้วว่ะตอนนี้ฐานเราเหลือสิบแปดอะนะ copper ore เหลือสามร้อยเก้าสิบแต่นี่เหลือสี่สิบหกโอ้ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกอย่างอยู่ในการคำนวณหรือเปล่าวะผมไม่ได้เผาแล้วไม่จริงหากถามว่าทำไมผมถึงตุนเมล็ดนี้ไว้เยอะๆนะเพราะว่าฤดูหน้ามันปลูกได้ นี่เห็นไหม summer ผมจะมาปลูกตรงนี้แม่งให้หมดเลยเฮ้อเป็นไงล่ะผมมองการไกลโคตรเท่เลยกูสตรอเบอรี่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวมึงรอกูก่อนมาหาแล้วหวัดดี รีดนมหน่อยไปเพื่อนให้มึงหลบหน่อยได้ป่าวะกูมีของต้องหยิบให้หลบหน่อยหลบหน่อยไอ้ไอ้กูหยิบออกครับ เฮ้ยอย่าออกไปอย่าออกไปไอ้นี่มึงจะแอบออกไปใช่ไหมหากถามว่าวันนี้จะทำอะไรวันนี้เราจะเคลียร์งานที่นี่ให้หมดเลยใช่แล้ววันนี้ด้วยดวงซวยล่ะแต่ก่อนเคลียร์งานต้องไปหาเอมิลี่เพราะวันนี้วันเกิดของเธอวันเกิดของพี่สาวภรรยาทั้งที มีหรือจะพลาดเฮ้ยมึงออกไปดิเอาจริงเราควรรีบตุนไม้เนี่ยเออใช่ใช่ใช่ฤดูนี้ควรรีบตุนไม้เรามีเวลาตุนสามฤดูเดี๋ยวจะไม่ได้ตุนแล้ว เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยจูนิโม่ ออกไม่ได้เหรอเพื่อนไม่ได้การละผมผมต้องช่วยจูนิโม่ปืนไว้ก่อนเพื่อนเฮ้ยไม่นะจูนิโม่ผมไม่น่าทำอย่างนั้นกับเขาเลยเฮ้ยขอรดน้ำก่อนโอเคให้กูออกไปให้กูออกไปอย่าตีกูอย่าตีกูกูเอาของดีมาให้เนี่ยเนี่ยใส่ไปหยิบอุ้ยลบลบเก็บวิ่งวิ่งลง โอ้เหนื่อยเฮ้ยเหมียวหวัดดีไว้เจอกันว่ะอย่าลืมกินน้ำด้วยเอามานี่เก็บมาให้เมิด ไอ้สองนี้เมื่อไหร่มึงจะโตเนี่ยป่ะถึงเวลาเก็บเกี่ยวบ่อน้ำเสร็จแล้วเฮ้ยมันใช้ยังไงอ่ะ เอาปลามาใส่ไปได้ อืมดีเลยเฮ้ยผมต้องการเอาปลาอะไรวะปลาแอนโชวีใช่ปลาแอนโชวีไปหาโรบินด้วยวันนี้ว่าแต่ไปหาโรบินแล้วจะทำอะไรกันดีอืมนั่นสิทำเช่นอีกอันหนึ่งอ่ะมันไม่เยอะไปใช่ไหมเนี่ยอาจจะเยอะไปก็ได้นะใช่ถ้าบ่อปลาอีกอันหนึ่งแล้วกันเฮ้ยแล้วก็ลืมวันนี้เราควรตกปลาด้วยใช่ปลาแอนโชวีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ปลาแอนโชวีนี่หว่าปลาสเตอร์เจียนชิบหายกูรับมาอเมทิสให้เชน ฮะ นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมึงเข้าไปในห้องทำไมบูห้องเขาวะน่ะ คืออะไรหลังตู้ คืออะไรวะเนี่ยของลับของปีแอ เฮ้ยเมื่อกี้มึงไปดูของลับเขาได้ด้วยอ่ะเฮ้ยใครอยู่ในห้องนอนอ่ะโอ้ชิบหายแล้วกูงานเข้าโอ้โหไม่รอดครับโป๊ะแตก เฮ้ยเอ๊ะทำอะไรอ่ะเฮ้ยแม่งเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนายเจอนั่นได้ไงอ่ะ กูก็ไม่รู้แม่งอยู่เดินเข้ามาเฉยเลยเฮ้ยเอามานี่เอามาเร็ว นี่ครับ รับไป เฮ้ยสัญญาก่อนว่านายจะไม่บอกใคร เฮ้ยแต่ภรรยาคุณควรจะรู้ ความลับคุณปลอดภัยไม่อยู่กับผมความลับปลอดภัยไม่อยู่กับผมครับ เฮ้ยขอบคุณมากเลยแล้วก็ลืมทุกอย่างที่นายเห็นด้วยแล้วก็จำไว้ว่าอย่ามาแอบเข้าห้องนอนใครอีกแล้วกัน ครับ ผมก็ไม่รู้ผมเข้ามาทำไมเหมือนกันนะ ใจมันสั่งมานะเฮ้ยแม่งเอ้ยทีนี้กูต้องหาวิธีซ่อนใหม่แล้วเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะซ่อนเงินเดือนอ่ะไอ้หมอนี่อืมแล้วผมก็มาไอ้จริงผมมาแค่หาของครับสวัสดีมาดูนี่กันหน่อยอืม มาไม่น่าซื้อไปดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมควรเอาอะไรใส่บ่อปลาบ้างวะ อืมนั่นสิเราควรมีปลาอะไรบ้างเราควรมีกี่บ่อด้วย นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะรู้มากที่สุดไม่เชื่อโรบินผมมาหาแล้วเฮ้ยโรบินเทสหลบหน่อยครับ หลบหน่อยครับ construct farm building fish pond อีกบ่อหนึ่งละกันมีสองบ่อไว้ก่อนมีโอกาสเราได้รีบสร้างนะโอเคไว้ไหนได้บ้างอย่าบอกนะกูไว้ไหนไม่ได้เลยอ่าชิบหายแล้วกูไว้ไหนไม่ได้เลยโอ้ต้นไม้มันเกิดทำไมตรงนี้เฮ้ยงั้นก่อนสร้างก่อนสร้างขอย้ายของก่อนลืมไปเราต้องย้ายของก่อนย้ายบ้านจูนิโมจูนิโมเขาออกมาไม่ได้นะเราสงสารเขาเฮ้ยไอ้ส่วนตัวนี้มันก็อยากจะเคลียร์ทิ้งเหลือเกินอืมให้ไว้ไหนเดี๋ยวว่าจูนิโมเฮ้ยจูนิโมออกไปนี้นะเพื่อนเดี๋ยวมึงอยู่นี่ก่อนโอเคป่ะมึงอยู่นี่ไว้ก่อนนะเดี๋ยวกูมารับมึงอีกทีและเราเนี่ยจะโยกบ่อน้ำด้วย อย่ามาขวาหน่อยเฮ้ยตัวนี้วางได้ถึงเวลานี่เลยโอ้แม่งไม่สวยเลยขอบคุณครับไว้เจอกันป่ะถึงเวลาไปตกปลากันเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เออใช่ไปตกปลาดีกว่าเอาจริงเนี่ยผมอยากจะตกปลา lava eel ผมคิดว่าน่าจะดีมากเลยเราไม่เคยเจอมันด้วย อืมใช่ตก lava eel กันดีกว่าแต่ก่อนไปตกเราขอเอานี่ไปฝากก่อนผมมาแล้วมาถึงเวลาซ่อมนี่เลย สองร้อย hardwood ห้า iridium bar ส่วนตรงนี้ battery pack ห้าอัน ไว้เจอกันเดี๋ยวมึงรอกูก่อนตรงนู้นมึงรอกูก่อนทีนี้ hardwood เราก็หมดแล้วแม่งเออโคตรจนเลยกูแต่ไม่ต้องห่วงว่ะปะหา lava eel สักตัวดีกว่าเฮ้ยแล้วไปหากิวด้วยอืมใช่ใช่ใช่เอาจริงเนี่ยเวลาก็ผ่านไปไวมากเลยเนี่ยแทบไม่ได้ทำอะไรเลย โคตรไวอ่ะเฮ้อ ผมมาแล้วเฮ้ยกิวครับผมต้องการของดีอืมได้อะไรมา napalm ring กับหมวก arcane hat เฮ้ยใส่เลย เย็ดเคโคตรเท่เมื่อเราฆ่าศัตรูได้ศัตรูจะระเบิด โอเคเก็บไว้ที่ระลึก หมวกก็เท่ดีเนี่ยเอ้ยไม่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 อยากใส่ผมไม่ใช่พ่อมดผมมาที่นี่แล้วเพื่อมาตกปลาที่ชั้นลอย เย็ดเค โคตรดุดันจัดไปไอชิบหายมึงว่ามาเลยอืม ใครมันทิ้งซีดีมาที่นี่มันไม่ละลายได้ไงวะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาแล้วเหรอลาวาเอลใช่ไหมไอ้กูว่ามึงใช่กูว่ามึงใช่ กูว่ามึงใช่แน่นอนว่ะมึงดุกว่าปลาลีเจนอีกเนี่ยโอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัสได้มาแล้วอือ แม่งเอ้ยกว่าจะได้ลาวาเอลโอ้โคตรเหนื่อย ได้เหยื่อมาด้วย โอ้ขอบคุณครับเออไหนก็ไหนๆขออีกตัวละกันเอ้ยได้โปรดให้กู โจจาโคล่าและเหยื่อกูก็ไปเออกูไปก็ได้วะ แค่ตัวเดียวก็พอละปะฟาบิโอถึงเวลากลับบ้านของเรากันเรามีงานต้องทำไม่ใช่งานธรรมดาซะด้วยงานแม่งโคตรใหญ่เอ้ยเดี๋ยวก่อนผมลืมหาเอมิลี่ปะวะใช่ใช่ผมลืมหาเอมิลี่แม่งเอ้ยกูพลาดผมพลาดไปเองเอมิลี่ผมพลาดผมขอโทษผมพลาดเองและแล้วผมก็มาถึงที่นี่ ลาวาเอลผมอยากใส่คุณลงไป นี่ฮะมันหายไปไหนอ่ะอือใส่ได้ตัวเดียวด้วย change appearance อืมปรับปรุงได้ลาวาเอลผมจะรอดใช่ไหมอ่ะ กูรู้มึงรอดเว้ยขอให้มึงโชคดีว่ะตัดต้นไม้แป๊บไว้บอกข้างบนสร้างเสร็จผมคิดว่าจะต้องตกแต่งที่นี่กันหน่อยเราควรเอาไว้กับตรงนี้ดีอืมพื้นหินก็น่าสนใจเหมือนกันเอาพื้นหินนี่แหละไอ้สวนสี่ฤดูของผมเนี่ยเออช่างมันก่อนละกันสองฤดูก็พอละกูเหนื่อยไม่ต้องห่วงทุกคนสวนผมจะสวยงามว่ะผมเตรียมแผนไว้ดีแล้วอืมใช่แล้วล่ะเอาจริงก็ไม่มีแผนอะไรเลยเมื่อกี้ไม่งั้นแหละโอ้ผมเพิ่งเห็นปากประตูยังแค่โคตรสวยและแล้วผมก็กลับบ้านมาแหมเอ้ยกะจะเคลียร์ฟาร์มไม่ได้เคลียร์สักที นอนกันดีกว่าสวัสดีครับได้เงินเท่าไหร่วันนี้สามหมื่นเก้าเก้าเก้าเฮ้ยเลขสวยเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดมาแล้ววันสุดท้ายของฤดูใช่วันสุดท้ายจริงๆด้วยทำอะไรกันดีวะเนี่ยให้ลืมเก็บของเลยเก็บของก่อนดูพยากรณ์ไอ้เพื่อนพวกนี้สดใสเหมือนเดิมดวงดีก็ถือว่าโอเคแล้วเฮลี่สวัสดีครับอาหารเช้าแพนเค้กขอบคุณครับไว้เจอกันเฮลี่มามันถึงเวลาอ่านจดหมายของเราจากจอร์ดได้มาสามสิบห้าขอบคุณครับไปขุดมาจากไหนเนี่ยโอ้โหตรงนี้ของเต็มว่ะอืมเราอาจจะต้องเลือกบอกลาอะไรบางอย่างเอากรรไกรเนี่ยเก็บไว้นี่กรรไกรควรอยู่นี่อยู่แล้วฮะมึงจะบอกกูทิ้งไม่ได้อ่ะอันนี้ทิ้งไม่ได้เนี่ย broken trident แสดงว่ามันทำอะไรได้ น่าสนใจฟาบิโอป่ะลุยกันเลยถึงเวลาลุยงานกันเหมือนเดิมผมมาหาแล้วสวัสดีครับ ป่ะรีดนมวัวไว้เจอกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนในเมื่อนี่คือวันสุดท้ายไอ้ที่ผมปลูกมาก็จะหายไปนี่หว่าอ่ะเชี่ยกูขาดทุนนะเนี่ยอันเนี้ยเอ้ยไม่เป็นไรขาดทุนคือกำไรเฮ้ยใครใครสอนว่าชิบหายมันคนโง่เลยอืมมานี่รดน้ำไม่เป็นไรถือว่าผมพลาดเองแล้วเมื่อไหร่พวกมึงจะโตเนี่ยเฮ้ยผมรู้แล้วว่ะเราเคลียร์แม่งทิ้งเลยแล้วกัน มันไม่มีทางโตแน่นอนมันเสียเวลาเกินไปเดี๋ยวกูกลับมาหามึงอีกทีเฮ้ยสลามบัดดี้อืมเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่ายุ่งกับกูไอ้สายให้กูหยิบของก่อน ปึ๊บอ่ะฮะ เอออ้อมอ้อมอืมกูใส่กูใส่ไอ้ยุ่งกับกูไอ้ชิบปล่อยกูไปเอ้ยมึงเอ้ยรดน้ำรดน้ำผิดทางผิดทาง ตรงนี้เออออกไงวะเนี่ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้แม่งกว่าจะรอดผมมาหาแล้วมามันถึงเวลาปลูกเดี๋ยวเราจะไล่ปลูกข้างล่างนี้ให้หมดเลยอืมปลูกให้มันเป็นแถวเดียวกันเออให้มันเป็นแนวเดียวกันใช่ใช่ใช่เอามันอย่างนี้เออ บนนี้ด้วย แบบนี้แป๊บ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 อ่าแล้วก็เหลือก็ใส่ปุ๋ยตรงที่เรายังไม่ใส่เหมือนจะใส่ปุ๋ยหมดแล้วใช่ไหม อืมเรียบร้อยทีนี้งานตรงนี้ก็เคลียร์อุ้ยโอ้โหเจ็ดเคไม่เคลียร์มีงานเพิ่มเก็บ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 หมดคำถามต่อไปก็คือผมควรทำอะไรต่อ อืมมันเหมือนจะมีแผนในหัวนะแต่ว่ามันก็เหมือนจะไม่มีแผนในหัวเหมือนกัน ทุกอย่างมันงงและสับสนไปหมดเลยไอ้โรบินกำลังสร้าง เราว่าเอลกูเป็นไงบ้าง ไอ้พวกเรารู้สึกดีมากเลยไว้เจอกันเพื่อน มึง happy กูก็ happy แล้วผมคิดออกแล้วว่ะใช่เราควรจะมาเคลียร์ที่นี่ผมไม่ยอมปล่อยให้ที่นี่เป็นอย่างนี้แน่นอนแต่ก่อนเคลียร์ที่นี่เราขอไปข้างนอกก่อนอยากซื้อของบ้าง โอ้วายเสร็จแล้วกูขุดทิ้งแม่งอืมกูต้องการพวกมึงอ่าได้มาโคตรเยอะเลยกูเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมหินลืมหินดูซิว่ามีพื้นแบบไหนบ้างนี่คืออะไรใช้ refined quartz โอ้โหเย็ดเคพื้นแม่งอย่างแพง stone walking floor มันเป็นไงวะผมลืมแล้วไม่มีด้วยเนี่ยมามาลอง test สิพื้นนี่พื้นอะไร อ่าเชี่ยนี่คือ walking floor แล้วนี่อ่ะอ๋อมันเป็นอย่างนี้ โอเคผมรู้แล้วควรทำอะไรบ้างไออันนี้เนี่ยทิ้งแม่งไปเลยไม่ต้องใช้มันใช้ walking floor เนี่ยดีแล้ว walking floor แม่งสวยยิบหายทำไมจะไม่ใช้มันวะไม่ต้องซื้อของไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นที่นี่คือการ renovate มา ถึงเวลาแปะ ลากยาว เออใช่ใช่ใช่ตอนลากแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ผมควรทำ เออเฮ้ยดูดีนะเนี่ยเจ้าเจ้ากว่ามึงจะเต็มอ่ะก็ถึงเวลามาที่นี่อืมอันนี้ออกไป มึงเกะกะเว้ยพวกกูจะเติบโต ถึงเวลาปูพื้นอืมนี่ไล่แบบนี้มาเลย โอ้เย็นเค ที่นี่สีเขียวเรียบร้อยอืมออกไปไปนี่ก่อน ออกไปไม่จำเป็นนี่อื้ออื้ออื้อไล่ขึ้นไปเราจะไล่พื้นนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเอาเป็นสองแถวไว้ก่อนอย่างน้อยก็จะได้มีทางเดินชึบแบบนี้ใช่ตัวนี้เราปูปิดไปเลยประมาณนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวตัวนี้เราค่อยย้ายอีกทีหนึ่งส่วนตรงนี้มันเป็นแบบนี้ เออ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  อืมสองอันนี้เดี๋ยวหาโคมไฟมาดีกว่า มันมีโคมไฟปะวะนี่เรามีอันนี้นี่หว่าอ๋อใช่ battery pack มันแพงไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อกับโรบินก็ได้มามามายังไม่สวยงามมันไม่เท่ากันต้องการให้มันเท่ากันโอเคในเมื่อตอนนี้เท่ากันแล้วมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อันนี้ปูเพิ่มขึ้นมาเฮ้ยไม่ได้จะขึ้น นี่ตรงนี้ดูดีเลยโอเคปล่อยไว้แบบนี้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ยโอเคปล่อยไว้แบบนี้ก่อนไปเราลุยกันต่อหากถามว่าลุยอะไรกันต่อลุยตรงนี้กันไงให้มันเป็นแบบเดียวกันผมจะเชื่อมเข้ามาตรงกลางอะนะห้าสิบอันไปเลยต้องใช้เยอะมากตรงทางเข้าด้วยแบบนี้เอาตรงนี้ไว้ก่อนเฮ้ยเหมียว ทำอะไรตรงนี้เนี่ยตรงนี้อีกสิบห้าอันไว้ข้างบนกันดีกว่าโอ้ยเกเวลาปูพื้นแม่งโคตรแดกเวลาเลยเอาจริงๆนะเนี่ย แม่งแดกไปเยอะมากแทบไม่ได้ตัดต้นไม้เลยกูเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อน ปูลากยาวมานี่แปะตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องปูด้วย จะได้มีพื้นที่ในการเดินในเมื่อตรงนี้นี่เราจะทำเป็นเช็ดต่ออีกอันนึง แสดงว่าเราต้องเคลียร์ตรงนี้ไปก่อนเช็ดมาขนาดเท่าไหร่วะห้าคูณสามป่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตัวนี้คือเจ็ดเอาไปอือ ฟึบปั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 บอ่าส่วนตรงนี้เนี่ยเรากะจะย้ายอันนี้ลงมาตรงนี้มาขนาดเท่าไหร่วะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตรงนี้จะพอดีส่วนตรงนี้จะเป็นทางเดินออกไปมึงออกไปกูลากมาไอ้มึงออกไปมึงออกไปมึงไม่ใช่ที่ของมึงเปิบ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 แบบนี้เลย โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตรงนี้อืมกูจะปูให้เพื่อนกูเดินเออออกไปออกไปออกไปนี่ก็ไม่ใช่ที่ของมึงเหมือนกัน อืมเออ นี่ นี่นี่โอเคนี่ออกไปนี่ออกไปชึบเรียบร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ออกไปเพราะว่ารั้วตรงนี้เนี่ยจะยาวมาถึงตรงนี้เลยแสดงว่าพื้นต้องปิดตรงนี้และเช็ดสองอันจะอยู่ตรงนี้สองอันแบบนี้เลยอ่านี่คือที่เลี้ยงไก่ของเราเฮ้ยในสุดก็เสร็จแล้วอ่ะแม่งเอ้ยวันนี้ทั้งวันใช้เวลาเคลียร์ที่นี่แม่งเอ้ยเวลากูเสียเวลานิดหน่อยแต่ว่าใช้ได้ไปจริงก็ใช้ไม่ได้อะแม่งเสียเวลาเยอะมากแต่เพราะว่าคุ้มค่าว่ะพอเช็คอีกทีเหมือนว่าตรงนี้จะเคลียร์แล้วสวนของเราส่วนข้างล่างตรงนี้น่าจะอีกหลายอย่างยังไม่เคลียร์ ขอตัดต้นไม้ก่อน ต้องการ hardwood ปึ๊บเราไม่ได้รีบขนาดนั้นแล้วแสดงว่าเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยก็ได้ ถ้าตัดไปก่อนตรงนี้กับฝั่งซ้ายเคลียร์เรียบร้อยถึงเวลาเข้าบ้านนอนสวัสดีครับผมมานี่แล้ว เฮ้ยคิดถึงบ้านเหลือเกินว่ะถึงเวลาบอกลาแล้วดูนี้สวัสดีครับดูที่ได้ตังค์เท่าไหร่ สองหมื่นห้าจัดว่าไม่เลวโอเคมาแล้ววันใหม่ในฤดูใหม่เรื่องของมึงเหอะกูไม่สนใจหรอกดูนี่โอ้เดี๋ยวเข้าไปดูกันอีกที part หน้าดีกว่า โอเคสัปดาห์นี้มาเลยใน part นี้ก็จบลงไว้ตรงนี้ก่อนใครชอบฝากกดไลค์กดตามและกดติดตามผมด้วยรอตามใหม่ในตอนหน้าสำหรับตอนนี้ไม่มีอะไรมากขอตัวลาไปก่อนผมไปละ